วันนี้ถ้าเราเลือกได้ เราจะแต่งตัวในแบบที่เราชอบ หรือในแบบที่เราใช่ เราคิดว่าคนที่แต่งตัวในแบบที่เขาชอบ กับคนที่แต่งตัวในแบบที่ใช่ ชีวิตแบบไหนที่จะไปได้ไกลกว่า หลายๆ คนเลือกแต่งในแบบที่ตัวเองชอบ เพราะไม่รู้ในแบบที่ใช่คืออะไร มันไม่ใช่แค่การแต่งตัวออกมานะ แต่การแต่งตัวของเรากำลังบอกว่าเรามองตัวเรายังไง การที่เราแต่งตัวออกมากำลังจะบอกว่าเราเห็นตัวเราเป็น someone คือเป็นใครบางคนที่สำคัญจริงๆอ่ะหรือว่าเป็น nobody วันนี้ถ้าเราจะดูราคาถูกหรือราคาแพง ไม่ได้เกี่ยวกับเสื้อผ้าของเรา ว่าจะราคาเท่าไหร่ จะแบรนด์ไหน แต่มันเกี่ยวกับตัวเรานั่นแหละ ที่แต่งตัวออกมา ให้มูลค่าของตัวเอง แบบคนที่มีมูลค่า แบบคนที่มีราคาถูก หรือแบบคนที่มีราคาแพง วันนี้การที่เราแต่งตัว มันสะท้อนให้เราเห็นมุมมองที่มองเห็นตัวเองอย่างชัดเจน ไม่ใช่ใครที่ไหนนะ แต่ตัวเรานั่นแหละ ไม่ใช่ใครที่ไหนที่ให้ค่าเรา แต่ตัวเรานั่นแหละ ที่ให้ค่าเรา จนกระทั่งคนอื่นมาตีค่าของเรา เวลาที่เราออกมาจากบ้าน มันบอกว่าเราเคารพตัวเองแค่ไหน ของแบบนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราใส่เสื้อผ้ายี่ห้ออะไร ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราใส่เสื้อผ้าในราคาเท่าไหร่ แต่มันขึ้นอยู่กับตัวเรานั่นแหละ ที่วางคุณค่าของตัวเองไว้ตรงไหน และมองเห็นตัวเองในรูปแบบไหนบ้าง วันนี้ถ้าเราแต่งตัวออกมาแบบคนที่ประสบความสำเร็จ เราก็จะดึงดูดคนที่ประสบความสำเร็จเข้ามาหาเราเช่นกัน ถ้าเราแต่งตัวออกมาแบบมนุษย์ค่าเฉลี่ย อย่าได้แปลกใจ ถ้ามีแต่มนุษย์ค่าเฉลี่ยอยู่ในรอบๆตัวเรา ถ้าเราอยากจะให้ตัวเรามีแต่อะไรก็ไม่รู้งงๆมั่วๆเข้ามา เราก็จะแต่งตัวออกจากบ้านแบบนั้นเหมือนกัน นั่นมันเป็นชีวิตของเรา เราเลือกได้ วันนี้ที่เราแต่งตัวออกมา เราแต่งตัวในแบบที่เราจะไปถึง ไม่ใช่แต่งในแบบที่กำลังจะเป็น แต่งในแบบที่เราอยากจะเป็น ในแบบไม่ใช่แบบที่เราจะเป็นอยู่ในตอนนี้ แต่งตัวในแบบที่เราจะดึงดูดอะไรเข้ามา ไม่ใช่แต่งแบบอยากจะผลักอะไรออกจากชีวิตของเรา